เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 8 ธันวาคม วันนี้กับรอบค่ำนะครับมากันที่ข่าวแรกกันกับเรื่องรางวัลประจำเดือนพฤศจิกายนของพรีเมียร์ลีกซึ่งก็ต้องบอกว่ากองทัพปีศาจแดงของเรานั้นเหมาทุกรางวัลเลยครับในเดือนที่ผ่านมาเดี๋ยวมากันที่รางวัลแรกนะครับกับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมซึ่งก็ได้แก่เอริค เทนฮากอย่างแน่นอนครับกับการพาแมนยูไนเต็ดคว้าชัยได้3เกมรวดไล่มาตั้งแต่บุกชนะฟูลแลม 1-0 เปิดบ้านชนะลูตันทาวน์ 1-0 และก็แมตช์บุกไปยำเอเวอร์ตัน 3-0 จบด้วยสถิติชนะรวด3เกมยิงได้5ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวครับรางวัลต่อมานะครับกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนซึ่งก็ได้แก่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับกับรางวัลนี้ต้องบอกว่านี่คือรางวัลของคนไม่ยอมแพ้รางวัลของความพยายามจริงๆครับจากคนจะโดนขายอยู่แล้วในช่วงซัมเมอร์ก่อนตัวสำรองในช่วงต้นซีซั่นกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นเดอะแบกแผงหลังให้กับทีมไปแล้วจนถึงแมตช์ที่ผ่านมากับเชลซีด้วยครับรางวัลสุดท้ายนะครับกับรางวัลประตูยอดเยี่ยมซึ่งกับรางวัลนี้ครับแทบจะนอนมากับลูกยิงของอเลฮันโดกานาโชที่ตีลังกายิงสุดสวยใส่เอเวอร์ตันซึ่งเกมดังกล่าวนะครับแมนยูไนเต็ดก็บุกไปถล่มมา 3-0 ซึ่งกับเดือนที่ผ่านมาอย่างเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เรียกได้ว่านี่คือเดือนที่ perfect ทั้งเรื่องของผลงานและก็รางวัลจริงๆครับสำหรับพลพรรคปีศาจแดง มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Daily Mail แท็บลอยด์ของอังกฤษซึ่งจากรายงานครับเผยว่าเอริค เทนฮากได้ปฏิเสธจะเพิ่มวันหยุดให้กับเหล่านักเตะหลังจากมีกลุ่มนักเตะรุ่นใหญ่ของทีมครับเรียกร้องให้มีการเพิ่มวันหยุดหลังซ้อมกันมาอย่างหนักและความเหนื่อยล้าจากตารางการซ้อมปกติด้วยซึ่งจากรายงานเพิ่มเติมนะครับก็เผยว่าข้อร้องเรียนล่าสุดจากกลุ่มผู้นำของเหล่านักเตะได้เน้นย้ำถึงความกังวลเกี่ยวกับ workload ของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพักผ่อนที่จำกัดและการที่ทีมไม่สามารถวางแผนเวลาพักผ่อนล่วงหน้าได้นั่นเองมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าเอริค เทนฮากน่าจะทำตารางการฝึกซ้อมรายสัปดาห์ให้กับเหล่านักเตะโดยได้มีการสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงตามผลลัพธ์ของการซ้อมนั่นเองครับทั้งนี้กับการตอบสนองของเอริค เทนฮากนะครับต่อข้อกังวลของเหล่านักเตะนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเขายังคงเน้นย้ำถึงมาตรฐานระดับสูงในการทุ่มเทและก็อุทิศตนและก็การเสียสละที่จำเป็นในการเล่นให้กับสโมสรชั้นนำอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองและแม้ว่าเอริค เทนฮากจะให้วันหยุดเพิ่มเติมเป็นครั้งคราวนะครับในซีซั่นนี้แต่เขาก็ยังคงเชื่อมั่นว่าความต้องการทางกายภาพที่เพิ่มขึ้นของศึกพรีเมียร์ลีกจำเป็นที่ทีมจะต้องมีระบบการฝึกซ้อมที่เข้มงวดนั่นเองครับเรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันนะครับซึ่งเขาได้ออกมายอมรับครับว่าก่อนจะเข้ามารับงานคุมทีมแมนยูไนเต็ดมีคนคอยเตือนเขาเยอะมากเลยครับว่าอย่ารับงานนี้เพราะมันเต็มไปด้วยความเสี่ยงแถมกุนซือชื่อดังหลายๆคนก่อนหน้าก็เอาชื่อมาทิ้งที่นี่กันทั้งนั้นแต่เขาก็ยืนยันครับว่าสำหรับเขาแล้วมันคืองานที่ท้าทายกับการที่คุมกองทัพปีศาจแดงนั่นเองครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง United We Stand ว่า ผมชอบทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน พวกเขาคว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้ที่บาร์เซโลนานั่นแหละสร้างแรงบันดาลใจให้ผมอย่างมากเลยล่ะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นถูกสร้างขึ้นและมันก็ล่มสลายมายาวนานกว่า 10 ปีแล้ว ก่อนจะเข้ามารับงานนี้หลายคนก็บอกกับผมว่าผมเนี่ยทำไม่สำเร็จหรอกนี่คืองานที่เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับผมแล้วผมต้องการความท้าทายนะ ผมรู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่งานที่ง่าย แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ที่นี่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยกับแฟนบอลที่ยอดเยี่ยม หลายๆคนชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่พวกเขาก็จะต่อต้านเลย ผมชอบกลิ่นอายของสโมสรแบบนี้แหละ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเองก็คล้ายๆกับที่นี่เช่นกัน งานนี้เป็นงานที่ยากมาก แต่ผมต้องการจะเจอความท้าทายแบบนี้แหละ เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของทางแกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวาของทีมนะครับกับฟอร์มอันย่ำแย่ของสโมสรในช่วงที่ผ่านมาโดยเขาได้มองว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กุนซืออย่างเอริค เทนฮากเลยครับแต่มันอยู่ที่ตัวนักเตะมากกว่า นอกจากนี้เขาก็คิดว่าสโมสรทำเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับกับการเชิญนักข่าวบางกลุ่มออกจากห้องแถลงข่าว ในเกมที่ผ่านมากับเชลซีและเขาก็คาดว่าข่าวลือเสียหายภายในห้องแต่งตัวของทีมก็หลุดออกมาจากเหล่านักเตะในทีมนั่นแหละครับดังนั้นต้องตัดเนื้อร้ายก้อนนี้ทิ้งให้ได้โดยแกรี่ เนวิลนะครับได้วิเคราะห์เรื่องนี้ผ่านทางรายการ The Overlap ว่า เมื่อผมได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ผมคิดว่าเรากลับมาสู่จุดเดิมอีกครั้งแล้ว มีกลุ่มนักเตะบางคนพยายามจะเล่นเพื่อไล่ผู้จัดการทีมอีกแล้วนะสิแล้วคุณก็ลองคิดดูนะว่าบรรยากาศก็เหมือนกับกุนซือคนก่อนหน้านี้เลย พวกเขาไม่ได้แค่พยายามจะไล่แค่ผู้จัดการทีมเท่านั้น แต่ต้องการจะกำจัดนักเตะที่ทำผลงานได้ดีกว่าออกจากทีมไปด้วย ผมรู้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วในยุคนี้ของเอริค เทนฮากและผมก็อยากจะบอกกับกลุ่มนักเตะเหล่านั้นว่าพวกนายน่ะกินกันจนอิ่มแล้วหาทำงานให้มันคุ้มค่าจ้างกันซะบ้าง หยุดกระพือปีกหุบปากและก็ทำงานให้หนักซะ แล้วแฟนบอลจะตัดสินเองว่าสิ่งที่เราพยายามพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ผมเห็นด้วยกับการแบนนักข่าวบางคนใน Press Conference กับเชลซีที่ผ่านมานะ เพราะพวกเขาเอาข่าวที่ไม่สมควรจะเผยแพร่ออกมา และคิดเพียงว่าฉันต้องการแค่ข่าวเท่านั้น ผมคิดว่านี่คือการทรยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณอาจจะมีได้ในห้องแต่งตัว เมื่อนักเตะบางคนหรือว่าเอเย่นต์ของพวกเขาแอบโทรไปหาสื่อ เพื่อบ่อนทำลายกุนซือหรือว่านักเตะคนอื่นๆภายในทีม ซึ่งกับการกระทำแบบนี้แล้วผมขอบอกตามตรงนะว่าเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้อย่างแรงเลยล่ะการที่กลุ่มนักเตะแย่ๆเหล่านั้นทำก็เพื่อให้แฟนบอลกลับไปเล่นงานกุนซือของทีม นี่คือวงจรอุบาทที่วนไปวนมาไม่มีวันสิ้นสุด เราเสียหลุยส์ฟานกาล โชเซ่มูรินโญ่และก็โอเลกุนนาโซชา จากเรื่องเดียวกันนี้มาแล้ว และผมก็กลัวว่าเอริค เทนฮากจะเป็นรายต่อไปนะสิมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะจากทางหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดงเรา ซึ่งซาฮานะครับได้ออกมาให้ความเห็นว่าแมนยูไนเต็ดควรจะไปดึงตัวโทมัสมูลเลอร์กองหน้าตัวเก่าวัย 34 ปีของบาเยิร์นเข้ามาร่วมทีมครับ เพราะว่านักเตะรายนี้เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่จะเข้ามาช่วยประคองเกมรุกของทีมได้เป็นอย่างดี หลังจากตัวนักเตะนะกำลังจะหมดสัญญากับทัพเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้พอดีเลยครับโดยหลุยส์ซาฮานะครับให้ทัศนะดังกล่าวกับทางเบ็ดแฟร์ว่า สำหรับผมแล้วมองว่าโทมัสมูลเลอร์เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่ได้รับการชื่นชมไปทั่วโลก เขาเล่นกับหนึ่งในสโมสรที่ดีสุดในโลกมานานหลายปี เขาเต็มไปด้วยประสบการณ์อันมากมายที่บาเยิร์นมิวนิกเขาอาจจะไม่ได้มีความเร็วหรือว่ามีความเฉียบขาดแบบโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่บาเยิร์นแต่เขาเป็นกองหน้าที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และไม่มีใครสงสัยในคุณภาพของเขาอย่างแน่นอน เขาฉลาดมากๆ และก็เปี่ยมไปด้วยบุคลิกที่ยอดเยี่ยมด้วย เขาอาจจะอายุ 34 ปีแล้ว แต่เขายังคงเป็นคำตอบให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนนะ แม้นี่จะไม่ใช่การแก้ปัญหาระยะยาวก็ตามสำหรับเอริค เทนฮากมีนักเตะไม่กี่คนที่จะผสมผสานระหว่างบุคลิกและก็ประสบการณ์ในแบบที่มุลเลอร์มีได้หรอก ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับสลาตันอิบราฮิโมวิชและก็คริสเตียโนโรนัลโดรอบที่ 2 นักเตะแบบนี้ไม่มีข้อสงสัยในเรื่องของศักยภาพอยู่แล้ว และพวกเขาก็พร้อมจะท้าทายตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีม นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ทุกครั้งที่นักเตะเหล่านี้ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาขับเคลื่อน พวกเขามีความมั่นใจและก็มีความกล้าที่จะเล่นกับบอล ไม่ว่าจะทำได้ดีหรือไม่ก็ตาม พวกเขาไม่กลัวที่จะรับผิดชอบกับหน้าที่อันหนักหนาเหล่านั้นเลย เรามาต่อที่ทัศนะของไมเคิลโอเว่นอีกหนึ่งอดีตยอดกองหน้านะครับ ซึ่งเขาก็ได้ออกมาเตือนทั้งกองทัพปีศาจแดงของเราและก็อาร์เซนอลที่กำลังมีข่าวลือร่วมกับติโมแวร์เนอร์กองหน้าจากอาร์เบไลป์ซิกว่าต้องคิดให้ดีครับก่อนจะเซ็นสัญญาดึงเข้ามาร่วมทีม โดยไมเคิลโอเว่นนะครับในทัศนะดังกล่าวกับทางบอยสปอร์ตว่าติโมแวร์เนอร์มีสถิติที่ดีและก็ทำประตูได้อย่างมากมายก่อนจะย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกกับเชลซี แต่คุณก็ทราบดีว่าการเป็นกองหน้าเบอร์ 9 ที่เชลซีน่ะเป็นอะไรที่ยากมานานหลายปีแล้วดิดิเย่ ดร็อกบาทำผลงานเอาไว้ได้อย่างสุดยอด แต่สโมสรก็พยายามและล้มเหลวกับนักเตะชื่อดังบางคนที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ ลองคิดดูว่าพวกเขาใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วกับการตามหากองหน้าหมายเลข 9 นี่คือตำแหน่งที่ยากจะเติมเต็ม และผมจะไม่ชี้นิ้วไปที่แวร์เนอร์คนเดียวเท่านั้น เนื่องจากมีอีกเป็น 10 คนที่ต้องดิ้นรนอย่างหนักในช่วงทศวรรษที่ผ่านมากับการเป็นกองหน้าของเชลซี จริงอยู่ที่ว่าติโมแวร์เนอร์ทำประตูได้อย่างมากมายที่บุนเดสลีกาแต่คำถามตัวใหญ่ที่ผมมีก็คือ การคิดถึงนักเตะสักคนหนึ่งที่ย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีมากจริงๆ มันแทบจะนับนิ้วได้เลยนะ ซึ่งผมพูดแบบเดียวกันนี้ตอนที่ยืนอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงประมาณ 2-3 ปีก่อนด้วย ผมคิดว่าผลงานของแมนยูไนเต็ดที่ไม่ค่อยสู้ดีนักในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้ ไม่เกี่ยวกับนักเตะที่มีในตอนนี้หรอก พวกเขาแต่ละคนคือนักเตะที่ดีอยู่แล้ว แค่พวกเขาเนี่ยต้องพยายามที่จะแสดงผลงานออกมาให้ได้ก็เท่านั้น หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม